โอ้ คันวันพระเพิ่นบ่เดินบินบ่
กล้วยสนใจไหม 20 บาท
บ่กินกล้วยตุลานจ้ะ <laughs> เท่าใดล่ะนั่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ติ คือดีแท้ ก็แสดงว่าเพิ่นให้ข้าวเหนียวหลายเติบ เก่งแฮง นับให้มันครบเด้อจ้ะ
ครบ นี่ก็ 50 ถูกต้องครับ อยู่นี่ 70 อยู่พุ่น 3
จ้ะ โอเคจ้ะ โอเคตลอด
อยากขายกล้วยนะ
ขายให้ผู้เฒ่าพุ่น <laughs> ขายกล้วยขายให้ผู้เฒ่าพุ่น ให้เพิ่นเฮ็ดห่อข้าวต้มไปวัดพุ่น ผู้เฒ่ากินข้าวกับกล้วยก็อิ่มเนาะ
นักกีฬาทีมชาตินี่ เวลาไปแข่งนี่ มันใส่พลังงานแป๊บเดียวมันย่อยไปพลังงานได้เร็วนะ
จ้ะ
มันบ่คืออาหารตัวอื่นที่เฮากินเด้ อันนี้คือออกไปจัดการทันทีเลย ผึบผับผึบผับ กล้วยกับกล้วยนี่ล่ะ บักพระท่อนได้เป็นแชมป์โลกอยู่นี่ก็ย้อนกล้วยนี่ล่ะ
เอ๊ะ คือสิเอาไก่
เอาจังซี่
เพิ่นก็สิได้ลดให้ 5 บาท สิได้บ่ต้องไปต่อเพิ่นแม่นบ่
ได้ครับ จัดไป
แต่หนูกำลังคิดว่าสิเอาไม้ใด
เอาเลย มีท่อกัน
บ่ท่อดอก ขาไก่
บ่ มันไอ้นี่คล้ายๆ คือไม้เวลามันยืดบ่ยืดจังซี่นะ
จ้ะ
เออ มันอยู่
สิได้บ่ จ้ะ
อบมาแล้วเด้อครับ อย่างดี
เอาติ
อบแล้วค่อยมาอันนี้อีกเด้
ฮู้อยู่ มันแห้ง
เออ ได้ ได้
หมายถึงว่ามันบ่อุ่น เครื่องอบนี่ก็ซอยได้เนาะ หนูว่า
โอ้ แต่บ่ซั่นบ่ทันได้ย่าง บ่แล้วดอกปานนี้
คือได้จั่งใดว่าต้องเอามาอบ
เพราะว่ามันเบิ่งแล้วมันบ่ทัน
หัวแต่ซื้อบ่
ตัวนี้มัน
ก็เลยลองซื้อมาเบิ่ง
บ่ ตัวนี้คือมันย่างแล้ว นี่พวกนี้มันสิเกิดน้ำมันมันหลายแม่นบ่
ค่ะ
มันก็สิควนจังซี่ แต่ว่าคันออกอบบางทีมันสิบ่มี เห็นบ่
ก็สิหอม
เออ
เดี๋ยวเขาก็มาซื้อหมดแล้วตัวนี้
อย่าให้มันเกิน 7 โมงเด้อ
จ้ะ หาลางมื้อมันก็ตื่นสวยเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้
บ่ เขาบอกเพิ่นว่าคนผมขายสะดอกมื้อ
จ้ะ อ๋อ รุ่นนี่นะ
เออ เอาว่าให้เกิน 7 โมง
เดี๋ยวก็หมด
ก็ได้ไปหาซื้อของตลาดแน่กันเนาะ
แล้วตื่นจักโมงบัดนี้
ตี 3 ตี 4 ระยะ
ตี 3 ตี 4 ออกมานี่
ครับ
เริ่มขายได้จักโมง
เริ่มพอมาสุกกับแม่นเลย บางทีเริ่มมาตี 5 บางทีก็ลางคนก็มาตี 3 ก็ยังมี
อู้ ตายละ มาแต่ไสล่ะ
บ่ทันได้ เขากำลังเริ่มติดเตาอ่ะ มาแล้ว
จ้ะ
เออ
สุดยอดค่ะ ขยันกันจริง เยี่ยมมากค่ะ